สวัสดีเพื่อนๆนักทุนทองคำทุกท่านครับกลับมาพบกันวันนี้อังคารที่3กุมภาพันธ์นะครับราคาทองคำเมื่อวานนี้ก็ยังคงปรับตัวลดลงต่อเนื่องอีก1วันนะครับตอนนี้ปรับต่อเนื่องลงมา3วันแล้วนะครับไม่รู้ว่าการพักฐานรอบนี้จบหรือยังแนวโน้มจะไปยังไงต่อเดี๋ยวผมพูดคุยกับทางคุณอารีรัตน์ มุราชัยหัวหน้านักวิเคราะห์บริษัท GCAP Gold จำกัดนะครับมาดูกันว่า GCAP Gold มองว่า 4,400 ลงไปทดสอบเมื่อวานนี้จบหรือยังแนวต้านถัดไปอยู่ตรงไหนวางแผนการลงทุนอย่างไรดีพูดคุยกับทางคุณอารีรัตน์เลยครับสวัสดีคุณอารีรัตน์ครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ทองดูเหมือนอยากจะไปนะคุณอารีรัตน์แต่ก็ไม่ไปแต่ก็ยกโลขึ้นมาเหมือนกันถูกไหมครับตอนนี้
ค่ะ ดูเหมือนว่าแถวแถว 4,400 จะทำให้เราได้หายใจขึ้นมาบ้างนะคะคุณหนุ่ม
อืม
เพราะว่าเมื่อวานนี้ลงมาจอดแถวแถวบริเวณ 4,400 ก็ลุ้นอยู่ว่าจริงๆมองไว้แถว 4,500 ด้วยซ้ำนะคะ แต่ก็หลุดลงมา
อือฮึ
4,400 แล้วก็เริ่มมีแรงเด้งขึ้นมาให้ได้ใจชื้นขึ้นมาหน่อย แต่ถามว่าเด้งเนี่ยค่ะ
อือฮึ
มันผ่านโซนอันตรายไปหรือยังยังนะ
อือฮึ
เด้งคาดว่าจะเป็นการเด้งเพื่อผ่อนคลายสัญญาณนะคะ แล้วก็
อืม
รอดูซิว่าถ้าพูดในส่วนของเรื่องเว็บเนี่ยก็น่าจะเป็นการพักฐานแล้วค่ะ ขึ้นไปเด้งขึ้นไป
ครับ
B เนาะ อยู่ที่ว่าการเด้งรอบนี้จะเป็น
อือฮึ
B weak B normal หรือว่า B strong นะคะ มันก็เป็นไปได้ทั้ง3ตัวอยู่ที่ว่าปัจจัยพื้นฐานหรือปัจจัยข่าวเนี่ยเข้ามาสนับสนุนมากน้อยแค่ไหนเนาะ
อือฮึ
ตอนนี้ก็เด้งได้เราก็มองส่วนมากถ้าเด้งแบบนี้ก็มองไว้ที่ B normal ก่อนเนาะ แถวแถวบริเวณ 5,000 นะคะ 5,000 ถึง
ครับ
5,200 เหรียญนี่แหละก็มีโอกาสขึ้นไปได้ แต่ step แรกของวันนี้ค่ะ
อือฮึ
คุณหนุ่มก็คือการที่ราคาขึ้นไปทดสอบแถวบริเวณ 4,885 เนี่ยจุดแรกจุดนี้ถ้าจะเด้งต่อ
ครับ อืมๆๆ
ถ้าจะดันต่อต้องยืนจุดนี้ให้ได้ค่ะ เพราะถ้ายืน
ครับ
4885 ได้โอกาสขึ้นไปหา 5,000 ยังมี ถ้าข่าวยังหนุน 5,000 ทะลุผ่านมีนะคะ อันนี้คือต้องมองเป็น
อือฮึ
step นะคะ มองทีละ step step แล้วก็ดูข่าวด้วยว่ามีข่าวตัวไหนเข้ามาช่วยหนุนหรือเปล่าค่ะคุณหนุ่ม แต่ถ้าเกิดว่า
อือฮึ
rebound รอบนี้พอให้ได้ช่วยแก้ตัวบ้างสำหรับท่านที่ติดอยู่นะคะ
อือฮึ
ถ้าแถวบริเวณ 5,200 เนี่ย หรือแถวบริเวณ 5,000 บวกลบเนี่ยนะคะสามารถทยอยหรือกำไรนิดหน่อยบวกแล้วเนี่ยสามารถปล่อยเก็บได้
อืม
เพราะถ้าเกิดว่าจุดนี้เขายังยืนไม่ได้ยังมีโอกาสที่จะมีการลูดกลับลงมาหรือว่าย่อตัวกลับลงมาอยู่ค่ะคุณหนุ่ม
อือฮึมันจะลงไปได้แค่ไหนครับคุณอารีรัตน์
ถ้าเกิดมองตามตัวคลื่นนะคะถ้าเกิดพักแถวแถวขึ้นไปทดสอบแค่แถวบริเวณ
<coughs> ครับครับ
5,000 เนี่ย โอกาสของการทำ C ที่ต่ำกว่า B เนี่ยนะคะหรือ
อืม
C ต่ำเนี่ยนะ มันก็มีโอกาสลงไปแถว ถ้าเกิดพูดแล้วอย่าตกใจเนาะถ้าหลุด 4,200 ก็โอกาสลงไปหา
ครับ
3,800 แต่ตอนนี้เรามองก็
อืม
normal ไว้ที่แถวบริเวณ 4,275 ไม่ควรหลุดแล้วกันค่ะตอนนี้เพราะว่าโซนนี้มันถ้าเกิดว่าหลุดลงไปอ่ะจะทำให้โครงสร้างระยะกลางเริ่มไม่ดีละนะคะเริ่มอาจจะเสียทรงนะคะค่ะ
ครับอือฮึ อือฮึ ตอนนี้คืออยู่ในเวฟ5ใช่ไหมครับคุณอารัตน์
พักฐานค่ะเป็น ABC ค่ะ
อา
5 จบเอาจริงๆถ้าเกิดว่า5หนูน่ะจบไปแล้วค่ะคุณหนุ่มให้ 5 wave อีก
ABC เนาะ อืมๆ
strong หนึ่งนะคะตอนนี้ก็กำลังพักฐาน
ครับ
A ที่แถวบริเวณ 4,400 นะคะถ้าเลขกลมๆแล้วก็ตอนนี้กำลังเด้ง
ครับ
B ค่ะเด้ง B เรามองไว้ กลางๆแถวๆ 5,000 แล้วกันนะคะ
อือฮึ
ถ้าเด้งกลางๆ 5,000 โอกาสของการ C ต่ำเนี่ยยังมีอยู่ถ้า C ต่ำเราก็มองไว้แถวบริเวณ
อือฮึ
4,275 ไม่ควรหลุดค่ะมองรูปแบบนี้ไว้ก่อนนะคะแต่ในส่วนของเว็บซับย่อยอีกทีนึงเนี่ยเราต้องไปดูกันค่ะว่าจะขึ้นไปถึงหรือเปล่าหรือถ้าเกิดว่าสูงกว่า
ครับ อือฮึ
5,000 ขึ้นไป 5,200 ซึ่งมีข่าวมาสนับสนุนกลายเป็น B
อืม
ไปกลายเป็น B strong เนี่ยนะคะ C อาจจะเป็น C ต่ำก็ได้ที่ไม่ต่ำกว่า
อืม
4,400 ก็ได้ค่ะอันนั้นอาจจะต้องไปดูก่อนว่า
อะฮะ
B จบที่ตรงไหนค่ะ
อืมมองระยะเวลาพักรอบนี้นานแค่ไหนครับ
พักรอบนี้ให้ระยะเวลาอาจจะพอสมควรเนาะเพราะว่าข่าวตอนนี้ ดูเหมือนว่าข่าวบวกเนี่ยเริ่มหดหายไปจากตลาดนะคะแล้วก็ตอนนี้ที่ดีดขึ้นมาได้ก็เห็นว่าเป็น
อื มๆๆ
government shutdown ใช่ไหมคะแต่
อะฮะอะฮะ
shutdown รอบนี้เขาก็มองว่ามันอาจจะไม่นานเพราะนั้น
ไม่นานอืม
ใช่เราอาจจะต้องรอดูค่ะว่ายังไงต่อสำหรับ shutdown แล้วก็ล่าสุดBLS ใช่ไหมคะออกมาบอกว่า
อืมๆ
non farm วันศุกร์นี้อาจจะไม่มีการประกาศนะคะอาจจะเลื่อนไปค่ะล่าสุดเห็นออกมาบอกนะคะว่าอาจจะมีการเลื่อนไปจนกว่าจะมีงบประมาณนะคะเข้ามาเพราะว่าส่วนของ
อืม อาเหรอครับ อือฮึ <chuckles> ครับ
BLS เขาได้รับผลกระทบจากงบประมาณที่ยังอนุมัติไม่ได้อะค่ะค่ะ
อืม อือฮึๆ <tsk> มันน่าแปลกเหมือนกันนะคุณไบรท์นะเวลาข่าวดีเวลามันมานี่โอ้โฮมารอบด้านเลยนะ
มารุมมาตุ้มใช่ไหมคะ <laughs>
เวลาจะเงียบนี่ก็เงียบกริบหายหมดเลยคุณวิรัตมันไม่รู้มันคืออะไรเหมือนกันแล้วก็เออผมงงนะผมเห็นหลายครั้งแล้วนะว่าเออยามมันมีข่าวดีเข้ามาเนี่ยแบบโอ้โฮดีๆๆๆๆจนแบบพุ่งแล้วพุ่งอีกนะ
ค่ะ บวกซ้อนกันเข้ามาเรื่อยๆใช่ไหมคะแต่พอข่าวลบแล้วพอมีข่าวลบข่าวลบก็เข้ามากระหน่ำซ้ำซ้อนเหมือนกันใช่ไหมคะว่าตอนนี้
เออๆๆๆๆ อืม อืม
ดูเหมือนว่าล่าสุดจะเป็นทางด้านของภาษีของอินเดียใช่ไหมคะที่มีการ
ใช่ๆ
ปรับลดกันลงมาจาก 20กว่าลงมา18ใช่ไหมคะแล้วก็
อืม 18 อือฮึ
ทางอิหร่านก็เหมือนจะไปคุยกันที่ตุรกีวันศุกร์นี้
อืม อะฮะ
ใช่ไหมคะการคุยกันมันก็ทำให้สถานการณ์ถึงแม้ว่าไม่ได้ดีขึ้นแต่มันก็เหมือนจะผ่อนคลายถูกไหมคะทีเนี้ย
อืม
แหละพอข่าวเริ่มสลับบวกลบมีข่าวบวกเบาๆเนี่ยเราอาจจะต้องระวัง rebound จริงอาจจะ rebound แต่ไม่ได้ ขึ้นไปณจุดที่หลุดลงมาหรือว่าขึ้นไปนะ
ครับ
5,500 5,600 จุดที่เขาทำจุดสูงสุดไว้อันนั้นน่ะอาจจะ rebound ก่อน rebound เบาๆใช้คำว่า rebound เบาๆก่อนแล้วกันนะคะแต่เบาๆช่วงนี้ก็พอสามารถที่จะทำให้เราแก้พอร์ตได้พอสมควรเนาะเพราะว่า
อืมอือฮึ อือฮึ
วันหนึ่งก็400 500เหรียญค่ะคุณหนุ่มก็
ครับ
เนาะผันผวนมากพอสมควรเหมือนกันค่ะ
เออใช่ราคา เหวี่ยงค่อนข้างจะแรงมากเลยนะครับคุณอารีรัตน์ช่วงนี้
ค่ะเอาจริงๆมันเป็นปกติวิสัยของคลื่นปลายๆคลื่น5ใหญ่อะค่ะถ้าเกิดเป็นแบบนี้ก็จะผันผวนแรงค่ะ
อืมอืม อือฮึอือฮึ
คลื่น5จริงๆถ้าเกิดการปรับตัวจบแล้วจริงๆ5ใหญ่จริงๆเนี่ยค่ะ เราอาจจะหลับตาแค่พริบเดียวเราก็ไม่เห็นราคานั้นอีกเลยก็ได้ค่ะคุณหนุ่มอันนี้พูดไว้ในลักษณะของการจบคลื่นใหญ่จริงๆอะนะคะซึ่งถามว่าตอนนี้จบหรือยังอยู่ในช่วงของการพักฐานอยู่ค่ะยังมีโอกาสขึ้นไปอีกได้อยู่นะคะสำหรับท่านที่ติดอยู่ก็อาจจะต้องใจเย็นเงินเย็นด้วยใจเย็นด้วยนะคะน่าจะมีจังหวะให้ได้แก้ตัวอยู่ค่ะ
อืมอืม อืม อืม อือฮึ อะฮะอย่างตอนนี้เองโอเคมันทางเทคนิคมันก็เทคนิคนะคุณนายรัตแต่ว่าเทคนิค
ค่ะ
บนผู้นำที่ชื่อโดนัลด์ทรัมป์เนี่ย
<laughs>
มันจะมีความต่างจากเทคนิคปกติทั่วไปไหมคุณอารัต
อาจจะต้องเรียกว่าไงปรับดีกว่าค่ะอาจจะต้องปรับนะคะเพราะว่าในส่วนของประเด็นข่าวเราเห็นกันมาตั้ง2ปีแล้วเนาะ
อืม
นะคะไม่ว่าเรื่องภาษีนะคะเรื่อง tariff เรื่องของความเป็นอิสระของเฟดอะไรต่างๆนานาที่ออกมาจากข่าวเนี่ยเราเห็นแล้วแหละว่าลักษณะของการผันผวนมันสูงมากๆนะคะเทคนิคเนี่ยสะท้อนปัจจัยพื้นฐานแล้วกันนะคะปัจจัยพื้นฐานเนี่ยเป็นตัวเร่งให้เทคนิควิ่งเร็วขึ้นวิ่งเข้าหาเป้าหมายได้เร็วขึ้นแล้วกันใช้คำนี้ค่ะค่ะ
ใช่ๆๆ ครับอาๆ อืม อืมอือฮึๆโอเคอะระยะสั้นแนะนำการลงทุนไงดีครับ
ระยะสั้นตอนนี้จ้องที่แถวบริเวณ 4,885 นะคะว่าทะลุแล้วยืนไหมหรือทะลุได้หรือเปล่านะคะถ้าทะลุไม่ได้อาจจะมีย่อกลับลงมาก่อนย่อกลับลงมาเอาจริงๆระยะสั้นเนี่ยไม่อยากให้หลุดโลที่เขาทำไว้นะคะแถวบริเวณ
ครับ
4,600 แล้วกันเนาะเลขกลมๆนะคะถ้าเกิดว่าหลุด
อืม อือฮึ
4,600 ลงมาเนี่ยจะเริ่มไม่ดีละระยะสั้นที่เริ่ม rebound กลับขึ้นมาแต่ถ้าแถว 4,600 ไม่หลุดเนี่ยนะคะก็น่าจะยังพอฮึบได้อีกรอบนึงเนาะ
ครับ อือฮึ
น่าจะพอฮึบได้ทีนี้ถ้าเกิดว่าผ่านนะคะผ่าน 4,885 ยืนได้เนี่ยโอกาส ต้านถัดไปคือ 5,000 นะคะเริ่มจ้องนะเริ่มจ้องเริ่มมอนิเตอร์ได้เลยแถวโซนนี้นะคะเพราะว่าถ้าเกิดว่าผ่านไม่ได้อาจจะต้องแบ่งขายทำกำไรค่ะคุณหนุ่มท่านที่ติดหรือท่านที่ถัวขึ้นมาอาจจะพิจารณาทำอะไรแถวแถวโซนนี้ถ้าเกิดว่ายังไม่มีปัจจัยบวกใหม่ๆเข้ามาช่วยหนุนในส่วนของช่วงนี้ค่ะ
อือฮึ อืม ครับ อือฮึก็คือถ้าเกิดทะลุ5,000ไปได้นี่คือเป้าต่อไป5,200ถูกไหมครับ
ค่ะ 5,200 ค่ะ 5,185 ถ้าเราบวกลบก็ 5,200 ได้เลขกลมๆจำได้ง่ายๆค่ะค่ะ
อืม กลมๆไปก่อนนะอือฮึทองไทยครับประมาณเท่าไรครับ
ทองไทยถ้ารับนะคะตอนนี้ก็สักประมาณ 68,000 บวกลบแล้วกันค่ะคุณหนุ่ม
อือฮึอือฮึ
เนาะอันเนี้ยก็คือบวกลบให้แล้วเนาะ <laughs> เพราะว่าราคาค่อนข้างเหวี่ยงนะคะก็
อะฮะ
68,000 บวกลบแล้วกันค่ะ
อือฮึ
ถ้าเกิดว่าย่อลงมาท่านที่ยังไม่มีของนะท่านที่ยังไม่มีของสามารถที่จะพิจารณาเก็บได้แต่ท่านที่มีของแล้ว แล้วก็ถ้าท่านยิ่งท่านที่มีสูงเนี่ยนะคะอย่าเพิ่งเติม
ครับ อืม
เพราะช่วงกรอบของการ rebound เรามองไว้ที่โซนที่แตะไปเมื่อเช้าแล้วก็ถ้าบวกได้อีกก็แค่
ครับ
5,000 เพราะนั้นถ้าเติมไป แล้วอาจจะได้แค่นิดนึง
อ่าไม่คุ้มนะ
ไม่ได้ทำให้ใช่ไม่ได้ทำให้ราคาค่ะถัวลงมาเยอะมากค่ะรอรอบการย่ออีกครั้งแล้วกันค่ะ
อืม อืม 6,000 68,000แล้วถ้าเกิดเล่นรอบสั้นประมาณเท่าไหร่ครับทำกำไร
ถ้าเล่นรอบสั้นเนี่ยอยู่ที่บริเวณ 72,650ค่ะก็คือแถวแถว4885นั่นแหละแต่ถ้าแถว
โอ้ก็เยอะนะ อ่า
5,000 นะคะได้สักประมาณ 74,400 ค่ะคุณหนุ่ม
ก็เยอะเหมือนกันนะคุณนายรัฐ
ค่ะก็ให้เงินบาทช่วยบวกด้วยก็น่าจะดี
<laughs> ครับ ถ้าเกิดหลุด68,000ไปแถวไหนครับ
<laughs> โอ้ถ้าหลุด 68,000 เนี่ยนะคะตุ๊กติ๊กมองว่าอาจจะเจอโลใหม่เลยนะคะเพราะว่า
อืม
4,000 4,400 อาจจะเริ่มมีแรงกลับมาอีกทีหนึ่งเนี่ย
อืมอืมอืม
เอาจริงๆอยากให้ลงไปรอแถวๆบริเวณ 4,275 หรืออาจจะใกล้ๆแถวโซนนี้ค่ะ
อืม
ถ้าเป็นราคาไทยก็อย่าเพิ่งตกใจนะคะแถวบริเวณ
อืม
64,000 แถวบริเวณ 64,000 จุดนี้เป็นจุดที่ เรียกได้ว่าอาจจะต้องซื้อแล้วล่ะสำหรับท่านที่
อ่าใช่
มีข้างบนมารอถัวหรือท่านที่รอเก็บระยะกลางระยะยาวอาจจะต้องเก็บค่ะ
ครับ อืมอืม นี่ราคาเปิดปีเลยนะ64,500ถูกไหมคุณนาย
ใช่ค่ะมันเป็นจุดที่ราคาเปิดปีขึ้นมาแล้วก็เปิดแก๊ปไว้3ตัวพอดี <laughs> ถ้าเรานับแก๊ปใช่ไหมคะ
อืมเข้าใจแต่ว่าตอนนี้มันเหลือแก๊ปแค่ตัวเดียวเองใช่ไหมคุณนายรัฐตอนนี้
ใช่ค่ะตอนนี้เหลือแก๊ปแค่ตัวเดียวค่ะ
เหลือประมาณ4,368ประมาณนั้นใช่ไหมครับตอนนี้
แถว 4,200 ใช่ค่ะ 4,330
อ่าประมาณนั้นเนาะ
ค่ะ
เหลืออีกตัวหนึ่ง
ค่ะตัวสุดท้ายของที่เหลืออยู่
โอเค อ่าตอนนี้จริงๆแน่ฝั่งไหนเด้ง sell หรือว่าย่อ buy ครับ
ตอนนี้ถ้าถามอ่ะเราก็ยังคงมองว่าสำหรับแท่งอะนะคะเรายังมองว่าย่อเก็บ
อืม ย่อเก็บเหมือนเดิมเนาะ
ยังมองว่าย่อเก็บแต่ให้เก็บโซนเฉพาะแนวรับสำคัญค่ะ
ครับครับอืมโอเคได้ครับขอบพระคุณครับคุณอารีรัตน์ครับ
ค่ะ ขอบพระคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ต้องขอบคุณคุณอารีรัตน์ มุราชัยหัวหน้านักวิเคราะห์บริษัท GCAP Gold จำกัดนะครับที่มาร่วมพูดคุยกันในวันนี้ซึ่งคุณอารีรัตน์ก็บอกนะครับเมื่อวานลงไปทดสอบ 4,400 และดีดขึ้นมาได้นี่ก็ถือว่าเป็นสัญญาณที่ดีนะครับแต่ถ้าจะให้ดีกว่านั้นต้องยืน 4,850 ดอลลาร์ให้ได้เพื่อขึ้นไปทดสอบ 5,000 แล้วก็ 5,200 ในระยะถัดไปนะครับตอนนี้ข่าวดีก็เริ่มหดหายนะครับต้องรอดูว่าจะมีข่าวอะไรเข้ามาหนุนราคาทองคำได้หรือไม่นะครับเพราะว่าถ้าไม่เช่นนั้นราคาหลุดร่วงจาก 4,850 ดอลลาร์ลงไปถ้าลึกกว่าเดิมหลุด 4,400 ดอลลาร์โอกาสลงมาเห็น 4,200 มีโอกาสเป็นไปได้เช่นเดียวกันนะครับตรงนั้นถือว่าไม่ค่อยปลอดภัยเท่าไหร่เลยนะครับต้องมารอลุ้นกันละครับว่าราคาจะไปยังไงต่อตอนนี้คุณรัฐก็แนะนำนะครับว่าคนที่มีต้นทุนสูงอยู่แล้วถ้าจะซื้อถัวรอให้แนวรับสำคัญสำคัญเท่านั้นนะครับแล้วก็ต้องให้เห็นสัญญาณกับตัวที่ชัดเจนก่อนถึงค่อยจะเข้าซื้อนะครับตอนนี้ราคาทองคำก็ยังคงแกว่งตัวอยู่ค่อนข้างจะแรงอยู่พอสมควรเหมือนกันนะครับวางแผนด้วยความระมัดระวังครับนี่คือข้อมูลที่ Gold Around หยิบมาฝากกันในช่วงนี้นะครับถ้าชื่นชอบรบกวนฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe ช่องทางต่างๆเพื่อเป็นการบรรยายทีมงานด้วยนะครับขอบพระคุณที่ติดตามสวัสดีครับ